The Legend of Futian ตอนที่ 2597 เขาสามารถถูกฆ่าได้หรือไม่ ปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์และหัวหน้าตระกูลแห่งโม่ต่างก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างเกี่ยวกับกลวิธีของพวกเขาแต่ในท้ายที่สุดทั้งคู่ตกลงที่จะทำลายสำนักอนัสวรรค์ก่อน แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องลงมาทีละดวงขณะที่พวกเขามองไปที่ทิศทางของสำนักอนัสวรรค์ปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์มีแววตาเยือกเย็นเต็มไปด้วยจิตสังหารอันน่าพิศวงเสียงดังกึกก้องของความหวาดกลัวออกมาในขณะที่เขากระทืบและส่งกองกำลังไปยังพื้นที่ด้านล่าง ทันใดนั้นรอยแตกก็ปรากฏขึ้นในอวกาศจากนั้นก็เริ่มพังทลายและแตกเป็นเสียงเสียงสวรรค์อันน่าสะพรึงกลัวนั้นอาจกวาดอย่างท่วมท้นไปในทิศทางของสำนักอนัสวรรค์ ราวกับว่าเขาต้องการทำให้สำนักอนัสวรรค์ราบเรียบด้วยการกระทืบเท้าเพียงข้างเดียว ปังมีเสียงดังขึ้นในขณะที่การโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวแต่มันไม่ได้ทำให้สำนักอนัสวรรค์ราบเรียบตามที่คาดไว้ม่านแสงดาวอันเจิดจ้ากำลังปกป้องสำนักอนัสวรรค์นอสำนักที่กว้างใหญ่และงดงามอย่างไม่รู้จบนั้นดูเหมือนจะกลายเป็นโลกที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่เป็นอิสระของตัวเองได้รับการปกป้องโดยแสงแห่งดวงดาวอันศักดิ์สิทธิ์และไม่ขาดสาย ค่ายกล ปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์จ้องไปยังพื้นที่ด้านล่างและรู้สึกประหลาดใจที่สำนักอนัสวรรค์ยังคงสามารถมีค่ายกลที่ทรงพลังเช่นนี้ใครเป็นคนจัดการมัน ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงกลางของค่ายกลและมันคือผู้อาวุโสสูงสุดของส่วนเซี่ยวซีเหวยจักรพรรดิเฉิน เขาถือคทาแห่งดวงดาวขณะที่เขาควบคุมค่ายกลเขาประสบความสำเร็จในการสกัดกั้นการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวนี้และทำให้สำนักอนัสวรรค์ไม่ถูกทำลายล้าง หุ่นเชิดยักษ์ทั้งสองนี้ขมวดคิ้วพวกเขาไม่สามารถทำลายค่ายกลนั้นได้ ออร่าจากปรมาจารย์ภูเขาแห่งภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์น่ากลัวยิ่งขึ้นในขณะนี้ท้องฟ้ากว้างใหญ่เหนือเมืองอนัสวรรค์ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างน่ากลัวเขาหันฝ่ามือไปทางท้องฟ้าและทันใดนั้นตราประทับศักดิ์อันน่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าปกป้องท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ มีค่ายกลนับไม่ถ้วนบนตราประทับศักดิ์สิทธิ์นี้เมื่อส่องด้วยแสงสีทองศักดิ์สิทธิ์มันยอดเยี่ยมมากและหนักอย่างไม่น่าเชื่อในขณะนี้ทั้งเมืองอนัสวรรค์รู้สึกได้ถึงการบีบบังคับที่หายใจไม่ออกซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหนักใจราวกับว่ามีภูเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านบน สัตว์อสูรทั้งหมดในเมืองอนัสวรรค์กราบลงกับพื้นก้มศีรษะลงภายใต้อานุภาพแห่งสวรรค์นั้น ระวังนอกสำนักอนัสวรรค์ผู้ฝึกตนหลายคนเห็นผนึกศักดิ์สิทธิ์นี้ปกคลุมท้องฟ้าตลอดจนบริเวณโดยรอบทุกคนต่างวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งเพื่อพยายามหนีจากพื้นที่นี้อาจารย์ตระกูลโม่ไม่ได้พูดอะไรเมื่อเห็นฉากนี้เจ้าแห่งขุนเขาคู่ควรกับสวรรค์มาด้วยความเดือดดาลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและจิตสังหารของเขานั้นแรงกล้าไม่มีทางที่เขาจะหยุดยั้งการฆ่าของเขาในเวลาเช่นนี้ และภายในความสามารถของผนึกที่คู่ควรกับสวรรค์ในการปลดปล่อยการโจมตีระดับนี้ เมื่อเผชิญกับการทำลายล้างเช่นนี้บนท้องฟ้าในทิศทางของสำนักอนัสสวรรค์แสงแห่งดวงดาวที่ส่องประกายแวววาวและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกจักรพรรดิเฉินยกคทาแห่งดวงดาวในมือของเขาขึ้นสู่ท้องฟ้าและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็รวมตัวกันทันทีและกลายเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของซีเหวยพ่นแสงแห่งดวงดาวอันแสงที่ไม่มีใครเทียบได้ เสียงดังกึกก้องของความสยดสยองออกมาและตราประทับแห่งสวรรค์เหนือท้องฟ้าก็โจมตีด้วยพลังแห่งสันทรายลงมาด้วยอานุภาพแห่งสวรรค์ซึ่งปกคลุมนี้ของท้องฟ้าผู้ฝึกตนที่อยู่ห่างไกลมีสีหน้าสิ้นหวังตราประทับศักดิ์สิทธิ์เหนือศีรษะของพวกเขาได้ปกคลุมทั่วทั้งนภาแล้วและพวกเขาทั้งหมดอยู่ใต้ผนึกพวกเขาดูเล็กมากเมื่อเทียบกับตราประทับซึ่งไม่มีในสำคัญเท่ากับแมลงที่น่าเศร้า บูม ได้ยินเสียงปังดังลั่นเมื่อโลกนี้ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างมากรัศมีแห่งการทำลายล้างแผ่ซ่านออกไปฉีกพื้นที่ออกจากกันรอยแยกที่มืดและน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นเป็นชุดสำนักอนัสวรรค์เป็นศูนย์กลางงอของพายุทำลายล้างซึ่งครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่หลายคนกรีดร้องขณะที่พวกเขาถูกพายุดูดเข้าไปในรอยแยกผู้ที่มีการฝึกฝนที่แข็งแกร่งกว่าสามารถรักษาไว้ได้ไม่มากก็น้อยอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงผลพวงของการโจมตีที่แท้จริงส่วนใหญ่ถูกบล็อกโดยจักรพรรดิเฉินและไม่ตกไปที่พวกเขาโดยตรง มิฉะนั้นด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวพวกเขาทั้งหมดก็จะตายทันทีและที่นั่น ถึงกระนั้นผลพวงอันน่าสยดสยองของการปะทะกันระหว่างการโจมตีทั้งสองครั้งยังคงแผ่ขยายพื้นที่อันไร้ขอบเขตทำให้ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากพินาศโดยไม่จำเป็น ในการโจมตีทำลายล้างนี้บริเวณโดยรอบของสำนักอานัสสวรรค์ถูกพายุเข้าปกคลุมภายในพายุนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าก็ตกลงมาจากท้องฟ้าในทันใดเป็นประกายระยิบระยับราวกับรุ่งสาง ผู้ฝึกตนทุกคนในเมืองอานัสสวรรค์เห็นแสงที่ส่องลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่ามันมาจากนอกนภา โดยธรรมชาติแล้วทั้งสองคนจำแสงนี้ได้ซึ่งเป็นแสงสวรรค์แห่งอวกาศซึ่งเป็นแสงที่เชื่อมโยงระหว่างส่วนเซี่ยวซีเหวยและอาณาจักรอานัสสวรรค์ มีคนมาจากส่วนเซี่ยวซีเหวยและลงมาจากท้องฟ้า ผู้ฝึกตนจากภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์และตระกูลโม่ได้เห็นฉากนี้เช่นกันพวกเขาจ้องไปที่แสงและสงสัยพวกเขาเดาได้ว่าแสงแห่งห้วงอวกาศอันศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากส่วนเซี่ยวซีเหวยแต่ในขณะนี้ส่วนเซี่ยวซีเหวยไม่ควรถูกล้อมโดยพันธมิตรของตระกูลเทพโบราณ6กลุ่มหรือ ทำไมใครๆถึงกล้าที่จะมาสู่อาณาจักรอาณาสวรรค์ในเวลานี้เพื่อแสวงหาความตายของพวกเขา เมื่อพายุทำลายล้างหายไปในที่สุดร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่นั่นชายคนนั้นสวมชุดขาวมีผมสีขาวสง่างามและโดดเด่นจะเป็นใครไปได้อีกนอกจากเย่ฟู่เทียน หลังจากขับไล่หวังเสี่ยวเขาก็รู้ว่าฝ่ายนี้ถูกโจมตี ดังนั้นเขาจึงมาจากส่วนเซี่ยวซีเว่ยโดยตรงนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงอพยพศิษย์มดาทั้งหมดออกจากสำนักอาณาสวรรค์ก่อนหน้านี้โดยเหลือเพียงจักรพรรดิเฉินเท่านั้น เขาไปไกลถึงขนาดปกปิดความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาจนถึงตอนนี้การกวาดล้างอาณาจักรดั้งเดิมก็มีจุดประสงค์ในตัวเองเช่นกันมันเป็นการล่อให้ผู้ที่มาจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์มาโจมตี ตอนนี้พวกเขาอยู่ในดินแดนแห่งอาณาจักรดั้งเดิมพวกเขาอยู่ในบ้านของเขา และปรมาจารย์แห่งภูเขาแห่งขุนเขาแห่งสวรรค์และหัวหน้าตระกูลโม่ก็อยู่ในอาณาจักรอาณาสวรรค์แล้ว เย่ฟู่เทียนปรมาจารย์แห่งขุนเขาสวรรค์และหัวหน้าตระกูลโม่ดูเย็นชาอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของเย่ฟู่เทียนเจ้าแห่งขุนเขาแห่งสวรรค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตสังหารฟันที่ลุกโชนและน่ากลัวยิ่งกว่าเดิมได้สาบานว่าจะสังหารเย่ฟู่เทียน ตอนนี้เขากล้าที่จะมาจากซีเหวยและปรากฏตัวที่นี่ เจตจำนงของจักรพรรดิซีเหวยไม่ได้อยู่ที่สำนักอาณาสวรรค์และหากไม่มีเย่ฟู่เทียนจะใช้อะไรเพื่อปกป้องตัวเอง ผู้ฝึกตนของอาณาจักรอาณาสหวรรค์ยังเห็นเย่ฟู่เทียนปรากฏบนท้องฟ้าเหนือสำนักและพวกเขาทั้งหมดเริ่มบูชาสำหรับอาณาจักรอาณาสวรรค์เย่ฟู่เทียนเป็นเทพเจ้าอาณาสวรรค์ซึ่งหลายคนเรียกด้วยความคารวะว่าเทพเย่ ยักษ์ใหญ่ทั้งสองนี้สืบเชื้อสายมาจากอาณาสวรรค์และสังหารผู้บริสุทธิ์จำนวนมากในคราวเดียว ตอนนี้เย่ฟู่เทียนอยู่ที่นี่ ผู้ฝึกตนหลายคนมีดวงตาสีแดงพร้อมกับกำหมัดแน่น เทพเย่จะล้างพวกเขาด้วยเลือดและล้างแค้นให้กับชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่สูญเสียไป บูม ปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์ได้ปลดปล่อยอาณาเขตของตนโดยเร็วที่สุดทันใดนั้นในพื้นที่อันกว้างใหญ่ภูเขาสักก็ปรากฏขึ้นบริเวณโดยรอบถูกปิดกั้นโดยหน้าผาภูเขาและหน้าผาบนภูเขาทุกแห่งถูกปกคลุมด้วยอักขระแห่งการทำลายล้าง ดินแดนไร้ขอบเขตมีพลังพิเศษสองอย่างได้แก่ภูเขาที่ไร้ขอบเขตและภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์พวกเขาทั้งสองได้รับการตั้งชื่อตามภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่งในดินแดนไร้ขอบเขตว่ากันว่าภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์นั้นแท้จริงแล้วได้รับมรดกมาจากจักรพรรดิอูเหลียงแต่ภายหลังได้แยกออกและก่อตั้งสำนักขึ้นและกลายเป็นที่รู้จักในปัจจุบันว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่คู่ควร อย่างไรก็ตามข้อมูลเฉพาะในสมัยโบราณยังไม่สามารถยืนยันได้ในขณะนี้ถึงกระนั้นก็ยังเถียงไม่ได้ว่ากองกำลังหลักทั้งสองมีความคล้ายคลึงกันในบางแง่มุมเช่นเทคนิคการรุก ดินแดนที่ไร้ขอบเขตปกคลุมครึ่งหนึ่งของเมืองอาณาสวรรค์โดยมีผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนติดอยู่ภายในนั้นมองขึ้นไปที่ภูเขาศักดิ์ที่อยู่รายรอบซึ่งทอดยาวไปถึงท้องฟ้าเจ้าแห่งขุนเขาที่คู่ควรกับสวรรค์สามารถยืนสูงเหนือท้องฟ้ามองเห็นยูฟูเทียนเบื้องล่างเขาพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าเป็นผู้ฝึกตนที่ความเร็วของพระพุทธเจ้าและเราไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเจ้าที่นั่นแต่ตอนนี้เจ้ากล้าเข้าสู่อาณาจักรของเส้นทางอันยิ่งใหญ่นี้ วันนี้ตำนานของอาณาจักรดั้งเดิมจะสิ้นสุดที่นี่ เจ้าคิดอย่างนั้นหรือเย่ฟู่เทียนมองไปที่ปรมาจารย์ภูเขาของภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์ขณะที่เคลื่อนที่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลาเดียวกันรัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็แทรกซึมจากเขาและครอบคลุมพื้นที่อันไร้ขอบเขตเช่นเดียวกันดูเหมือนว่าเขากำลังตั้งสนามเส้นทางใหญ่ของตัวเอง โดยแยกสนามรบออกจากส่วนที่เหลือของเมืองอาณาสวรรค์ในความว่างเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ หัวหน้าตระกูลโม่ก็ปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวออกไปด้วยแต่จักรพรรดิเฉินก็เดินออกจากสำนักอาณาสวรรค์ทันเวลาราวกับว่ามีความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยไม่ได้กล่าวไว้เขาเดินไปจนมาตรงข้ามกับผู้ปกครองตระกูลโม่ราวกับว่าเขาเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของเย่ฟู่เทียนปรมาจารย์แห่งขุนเขาคู่ควรกับสวรรค์ผู้ฝึกตนสูงสุดของขั้นภัยพิบัติครั้งที่สองบัดนี้เย่ฟู่เทียนต้องต่อสู้ดิ้นรน บนท้องฟ้าเบื้องบนมีผู้ฝึกตนหลายคนของขั้นมหันตภัยครั้งแรกซึ่งความสนใจเพียงอย่างเดียวได้รับการแก้ไขในสนามรบ คราวนี้เย่ฟู่เทียนไม่ได้ใช้ความเร็วของพระพุทธเจ้าแต่ต่อสู้ด้วยพลังของเขาเองเป็นไปได้ไหมว่าเขาสามารถต่อสู้กับผู้ฝึกตนในขั้นภัยพิบัติครั้งที่สองได้แล้ว บูม เสียงทุ้มดังสนั่นออกมาขณะที่ความกดดันสูงสุดแผ่กระจายไปทั่วบริเวณนี้บนกำแพงของภูเขาสักเหล่านั้นอักขระก็ไหลออกมาทันใดนั้นราวกับสวรรค์และโลกกำลังพังทลายภูเขาเหล่านั้นก็ตกลงมาในทิศทางของเย่ฟู่เทียนด้วยพลังที่มีพลังเหลือล้นที่จะทำลายล้าง อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนไม่ได้เคลื่อนไหวเขายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆขณะที่ภูเขาโบราณเหล่านั้นล้มลงด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางและระเบิดใส่เย่ฟู่เทียนน่าแปลกที่ภูเขาเองก็แหลกสลายทันทีที่สัมผัสเขาเย่ฟู่เทียนไม่เพียงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เองก็พังทลายลงราวกับว่าพวกเขากระทบกับสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งกว่า เทพเย่ ผู้คนในเมืองอนัสวรรค์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและแต่ละคนก็กำหมัดแน่นดูมีการเคลื่อนไหวอย่างมาก นั่นคือร่างระดับยักษ์ที่ระเบิดภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ตกลงบนเทพเยว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายร่างศักดิ์สิทธิ์ของเทพเย่แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้ ร่างกายศักดิ์สิทธิ์นี้ครอบงำได้อย่างไร ปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์กล่าวคำรามอย่างเย็นชา เขายกมือขึ้นสู่ท้องฟ้าและทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ท่วมพื้นที่ในขณะที่ผนึกคู่ควรกับสวรรค์เริ่มก่อตัวขึ้นด้วยความโดดเด่นอย่างไม่น่าเชื่อมันเคลื่อนไหวด้วยพลังมหึมาที่สามารถทำให้มุมนี้ของท้องฟ้าเงียบลงดวงตาของเขาเย็นเยียบและจิตสังหารฟันของเขาแข็งแกร่งเช่นเคย บูม ตราประทับแห่งสวรรค์ได้ระเบิดและจมลงสู่มุมนี้ของท้องฟ้าการดำรงอยู่ทั้งหมดภายในพื้นที่นี้ถูกระงับและผู้ฝึกตนของอาณาจักรอาณาสวรรค์รู้สึกถึงพลังที่ผ่านพ้นไม่ได้การระเบิดของผนึกสิทธิ์นี้รุนแรงและไม่อาจให้อภัยได้ราวกับสวรรค์ทั้งสวรรค์ถล่มลงมา พลังทำลายล้างที่หนักหน่วงและครอบงำของเส้นทางอันยิ่งใหญ่กำลังเล็งไปที่เย่ฟู่เทียนโดยตรงเพื่อสังหาร เย่ฟู่เทียนขยับความคิดเล็กน้อยและทันใดนั้นโลกอันกว้างใหญ่ก็เต็มไปด้วยเจตจำนงแห่งดาบมือหมาราวกับว่าโลกทั้งใบกลายเป็นวิชาดาบที่จะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าร่างกายของเย่ฟู่เทียนก็กลายเป็นนักดาบด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าของดาบ เมื่อเขาเห็นตราประทับอันมีค่าของสวรรค์ระเบิดลงมาเขาก็ก้าวไปข้างหน้าด้วยนิ้วชี้ไปที่ท้องฟ้าในทันทีนั้นเส้นทางอันยิ่งใหญ่เป็นหนึ่งเดียวกับเขาเมื่อพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในพื้นที่กว้างใหญ่มาบรรจบกันและกลายเป็นดาบแห่งการทำลายล้างศักดิ์สิทธิ์แสงทำลายล้างอันเจิดจ้าส่องทะลุท้องฟ้าและพุ่งเข้าหาผนึก แสงดาบที่ส่องประกายทำให้ทุกคนลืมตาได้ยากหลังจากที่ดาบศักดิ์สิทธิ์ลงสู่พื้นทุกคนก็มองเห็นได้ว่าผนึกอันไร้ขอบเขตที่ตกลงมาจากท้องฟ้าได้แหลกสลายและแตกเป็นเสียงเสี่ยงภายใต้ดาบหลังจากที่มันแตกแล้วก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและสลายไปตราประทับคู่ควรกับสวรรค์ที่ปกคลุมมุมนี้ของท้องฟ้าถูกทำลายด้วยดาบเพียงนัดเดียว สายตานี้ทำให้หัวใจของทุกคนในอาณาเขตอวกาศนี้เต้นแรงอย่างบ้าคลั่งรวมถึงปรมาจารย์แห่งภูเขาสวรรค์ที่คู่ควรและผู้ฝึกตนจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในความว่างเปล่ารวมถึงหัวหน้าตระกูลของตระกูลโม่ซึ่งอยู่ใกล้ๆพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะรู้สึกถึงออร่าที่ไม่ธรรมดา เย่ฟู่เทียนได้ทำลายตราประทับคู่ควรแห่งสวรรค์ด้วยดาบของเขามันหมายความว่าอะไร มันสามารถหมายความว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของเย่ฟู่เทียนนั้นเหนือกว่าจุดสูงสุดของขั้นมหันตภัยครั้งแรกมาก ตอนนี้เขาอยู่ที่ระดับของขั้นมหันตภัยครั้งที่สอง ร่างผมขาวนั้นยืนอยู่สูงเหนือท้องฟ้าดวงตาของเขาคมดุจจาบจ้องมองไปที่ปรมาจารย์ภูเขาแห่งภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์เขาพูดอย่างเมินเฉยเจ้าต้องการที่จะฆ่าข้าคิดว่าจะฆ่าข้าได้เหรอ The Legend of Futian ตอนที่ 2598 การล่มสลายของยักษ์ ปรมาจารย์แห่งภูเขาศักดิ์จ้องมองที่เย่ฟู่เทียนเหรินหวงระดับ 9 จะมีความสามารถในการต่อสู้เช่นนี้ได้อย่างไร เขารู้ดีถึงพลังทำลายล้างที่ตราประทับคู่ควรกับสวรรค์ของเขามันมีความเข้าใจของเขาในเส้นทางอันยิ่งใหญ่และเจตจำนงของเขาอย่างไรก็ตามจากการโจมตีของเย่ฟู่เทียนเขาสัมผัสได้ถึงพลังของเส้นทางใหญ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของเย่ฟู่เทียน แม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะแสดงให้เห็นถึงความชำนาญในการใช้ดาบแต่ดาบของเขาได้ทำลายเส้นทางอันยิ่งใหญ่ราวกับว่าดาบของเขาถูกกำหนดให้กำจัดเส้นทางอันยิ่งใหญ่อื่นๆทั้งหมด เย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในขั้นเหรินหวงเฉพาะผู้ฝึกตนที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากพระเจ้าของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถเริ่มต้นเส้นทางของตนเองและมีเจตจำนงของตนเองในเส้นทางอันยิ่งใหญ่ทว่าเย่ฟู่เทียนมีอยู่แล้ว แล้วเย่ฟู่เทียนอยู่ที่ขั้นไหนในตอนนี้ เจ้าได้ผ่านความทุกข์ทรมานจากสวรรค์แล้วหรืออาจารย์ภูเขาถามขณะที่เขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนความเป็นไปได้นี้ดูเหมือนจะเป็นเหตุผลเชิงตรรกะเพียงอย่างเดียวมิฉะนั้นเขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเย่ฟู่เทียนถึงมีความสามารถในการต่อสู้ที่น่ากลัวเช่นนี้ ผู้ฝึกตนที่อยู่บนขั้นเหรินหวงไม่สามารถมีความสามารถในการต่อสู้ดังกล่าวได้ เจ้าคิดอย่างไรเย่ฟู่เทียนไม่ตอบคำถามโดยตรงในความเป็นจริงเขาได้รับความทุกข์ทรมานจากพระเจ้าสองครั้งอย่างไรก็ตามความทุกข์ยากจากสวรรค์ที่เขาประสบนั้นแตกต่างจากที่คนอื่นๆประสบ เนื่องจากเย่ฟู่เทียนระดับ9เหรินหวงได้ผ่านความทุกข์ยากของพระเจ้าสองครั้งแล้วความยากลำบากของพระเจ้าที่เขาประสบน่าจะง่ายกว่าคนอื่นๆอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงพลังแห่งความทุกข์ยากที่เขาประสบนั้นไม่ได้อ่อนแอลงเลย เขารับการล้างบาปสองครั้งโดยความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ทั้งเนื้อและกระดูกของเขาถูกสร้างขึ้นใหม่เขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์และร่างกายที่แข็งแรงเพื่อเริ่มต้น ดังนั้นเขาจึงสามารถโจมตีจากผู้ฝึกตนที่เคยผ่านความทุกข์ยากศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่สองครั้งได้บ่อยครั้งเนื่องจากเหตุผลสองข้อนี้ ยิ่งไปกว่านั้นร่างศักดิ์สิทธิ์ของเย่ฟู่เทียนนั้นเป็นร่างแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่อยู่แล้วเนื้อของเขาทอจากทางนั้นในแง่ของเนื้อหนังมีเพียงไม่กี่คนในโลกที่แข็งแรงกว่าเย่ฟู่เทียน เมื่อปรมาจารย์แห่งภูเขาศักดิ์ได้ยินเย่ฟู่เทียนพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใส่ใจเขาก็มั่นใจว่าคนหลังนั้นได้ผ่านความทุกข์ทรมานจากสวรรค์แล้ว เย่ฟู่เทียนใช้เทคนิคพิเศษบางอย่างเพื่อซ่อนการฝึกฝนของเขาทำให้ยังคงอยู่ที่ขั้นเหรินหวงเขาได้หลอกทุกคนในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่ตอนที่เจ้ารุกรานอาณาจักรเจ้าก็ไม่ได้เปิดเผยความสามารถที่แท้จริงของเจ้าเจ้ารอวันนี้ที่จะมาถึงหรือไม่อาจารย์ภูเขาถาม ย้อนกลับไปเมื่อเย่ฟู่เทียนแทรกซึมเมืองห้าวเทียนของแคว้นศักดิ์สิทธิ์เขาใช้ความเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการต่อสู้แบบตัวต่อตัวเป้าหมายทั้งหมดที่เขาฆ่าคือผู้ฝึกตนที่มีความทุกข์ยากเขาไม่ได้ต่อสู้กับผู้ฝึกตนสองความทุกข์โดยตรง อาจกล่าวได้ว่าเย่ฟู่เทียนได้ซ่อนความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาไว้ ข้ามีศัตรูที่ทรงพลังมากเกินไปในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ถ้าข้าไม่ฆ่าออกไปสักสองสามคนการแสดงที่น่าสงสารในการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่นี้กับกองกำลังของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าทุกคนตกตะลึงได้อย่างไรเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่มองไปยังปรมาจารย์ภูเขาน่าเสียดายที่เจ้าจะกลายเป็นผู้เสียสละในการต่อสู้ครั้งนี้ เมื่อปรมาจารย์แห่งภูเขาสวรรค์ได้ยินคำพูดของเย่ฟู่เทียนเขาก็เงียบก่อนจากนั้นใบหน้าของเขาก็เผยรอยยิ้มรอยยิ้มของเขากว้างขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเขาก็เริ่มหัวเราะเสียงดังในสวรรค์เบื้องบนพื้นที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวได้ปกคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่ปราบปรามทั้งเมืองอาณาสวรรค์ แม้ว่าเมืองจะได้รับการคุ้มครองโดยอาณาเขตของเย่ฟู่เทียนเสียงหัวเราะยังคงทำให้สมาชิกของเมืองอาณาสวรรค์ต้องขนลุกพวกเขารู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงราวกับว่าพวกเขากำลังจะระเบิดพวกเขาเอามือปิดหูขณะที่มองขึ้นไปที่ร่างที่ไม่ย่อท้อในท้องฟ้า ปรมาจารย์แห่งภูเขาคู่ควรกับสวรรค์ดูเหมือนโกรธเคืองกับความเย่อหยิ่งของเย่ฟู่เทียน ข้าครอบครองดินแดนไร้ขอบเขตและปกครองภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์มาหลายปีแล้วในแคว้นศักดิ์สิทธิ์น้อยคนนักที่จะอ้างว่าพวกเขาทำได้ดีที่สุดตอนนี้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของอาณาจักรดั้งเดิมเห็นข้าเป็นเหยื่อของเขาจริงๆมันไร้สาระปรมาจารย์ภูเขาศักดิ์คำรามเสียงของเขากลิ้งไปเหนือพวกเขาราวกับคลื่นยักษ์เขย่าพื้นที่ราวกับว่าท้องฟ้ากำลังพังทลายและแผ่นดินก็แยกออกจากกัน เส้นทางอันยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะพังทลายลงรอบตัวพวกเขารอยแตกที่น่าสะพรึงกลัวในอวกาศได้กินพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ภูเขาศักดิ์ก็พังทลายลงมาดูเหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังจะถูกทำลาย เสียงหัวเราะคำรามยังคงอยู่กลายเป็นคลื่นเสียงของเส้นทางอันยิ่งใหญ่พวกเขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างและทำลายจิตวิญญาณ ภูเขาศักดิ์ถล่มลงมาที่เย่ฟู่เทียนทว่าพวกเขายังไม่สามารถสัมผัสร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้อย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของเขาไม่เพียงแค่โจมตีเนื้อของเขาเท่านั้นเขายังโจมตีจิตวิญญาณของเย่ฟู่เทียนทำให้สภาพแวดล้อมของพวกเขากลายเป็นตัวตน ภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์มีความโดดเด่นในแคว้นศักดิ์สิทธิ์และเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งที่สองในเขตแดนไร้ขอบเขตที่ซึ่งเทือกเขาไร้ขอบเขตตระกูลเทพโบราณอาศัยอยู่ปรมาจารย์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่คู่ควรกับชื่อของเขาอย่างแน่นอนความสามารถของเขาไม่อาจโต้แย้งได้เขาเป็นบุคคลระดับยักษ์ที่แท้จริง ทันใดนั้นร่างของอีกฝ่ายก็หายไปผู้ฝึกตนเมืองอาณาสวรรค์เห็นร่างงอของปรมาจารย์ภูเขาศักดิ์ที่คู่ควรกับอาณาเขตเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของเขาเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาศักดิ์ที่ห้อมล้อมพื้นที่ในท้องฟ้าเบื้องบนใบหน้าของเขาปรากฏขึ้น ได้ยินเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งจากทุกทิศทุกทางการโจมตีของคลื่นเสียงทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ผู้นำตระกูลโม่และท่านเฉินผู้ซึ่งต่อสู้ในการต่อสู้ที่แตกต่างกันก็ได้รับผลกระทบจากเสียงหัวเราะ เย่ฟู่เทียนเจ้าอ้างว่าข้าไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ตอนนี้ข้าอยากจะถามว่าเจ้าตั้งใจจะฆ่าข้าอย่างไรเสียงที่ครอบงำลงมาพร้อมกับคลื่นเสียงโจมตีระเบิดใส่เย่ฟู่เทียนอย่างต่อเนื่อง ในขณะนี้ปรมาจารย์ภูเขาเป็นผู้ปกครองส่วนนี้ของท้องฟ้าอย่างแท้จริงการดำรงอยู่ของเขาไม่อาจโต้แย้งได้นี่คืออาณาเขตของเขาและโลกของเขา เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องประกายออกมาจากดวงตาของเขาทันใดนั้นบริเวณโดยรอบก็สว่างไสวด้วยแสงของพระพุทธเจ้าเย่ฟู่เทียนแปลงร่างเป็นพระพุทธเจ้ามันเป็นค่ายกลแห่งจิตของผู้ไม่หวั่นไหวของเขา เขาทรงประทับพระหัตถ์ขึ้นด้วยพระหัตถ์เสียงของพระพุทธเจ้าดังก้องในอวกาศขณะที่อัคระนับหมื่นเต้นรำอยู่ในอากาศขอบเขตสมบูรณ์เกิดขึ้นรอบตัวเขาโดยไม่คำนึงถึงการโจมตีทางกายภาพหรือการโจมตีจิตวิญญาณพวกเขาทั้งหมดถูกบล็อกนอกขอบเขตที่แน่นอนของเขา พระพุทธเจ้ามีคนอุทาน นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้ฝึกตนจากเมืองอาณาสวรรค์ได้เห็นเย่ฟู่เทียนในการต่อสู้ตั้งแต่เขากลับมาปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์แปลงกลายเป็นเทพในทางกลับกันเย่ฟู่เทียนเปลี่ยนเป็นพระพุทธเจ้าเขาท่องคาถาวชระและร่างกายของเขาไม่ขยับเขยื้อนเหมือนภูเขาการโจมตีสองครั้งจากอีกฝ่ายไม่สามารถส่งผลกระทบต่อเขาได้เลยแม้แต่น้อย วันนี้เจ้าต้องตายที่นี่พระพุทธเจ้าตรัสถึงความมุ่งมั่นที่จะฆ่าปรมาจารย์ภูเขาน้ำเสียงของเขาไม่ดังแต่น้ำเสียงของเขาแน่วแน่และมีอากาศเหนือกว่าความมั่นใจของเขาติดกับความเย่อหยิ่ง เย่ฟู่เทียนผู้ผ่านความทุกข์ยากศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางใหญ่ถึงสองครั้งมีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาจะสามารถสังหารปรมาจารย์ภูเขาได้ อย่างนั้นหรือเราจะรอดูทันทีที่ปรมาจารย์แห่งขุนเขาแห่งสวรรค์กล่าวสิ่งนี้อาณาเขตของเส้นทางอันยิ่งใหญ่บนท้องฟ้าก็ส่องแสงสว่างเจิดจ้าผนึกคู่ควรกับสวรรค์ถูกรวมเข้าด้วยกันมันลอยอยู่กลางอากาศและห่อหุ้มอาณาเขตทั้งหมดระยะโจมตีครอบคลุมทุกมุมของพื้นที่ การโจมตีครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดครอบคลุมดวงอาทิตย์และท้องฟ้ามันพุ่งลงโดยตรงไฟอัคระไหลเวียนอยู่รอบผนึกคู่ควรกับสวรรค์ลำแสงอัคระแต่ละเส้นมีพลังที่ครอบงำซึ่งสามารถกำจัดสิ่งมีชีวิตทั้งหมดได้ ปรมาจารย์ภูเขาเปลี่ยนความตั้งใจของเขาและการโจมตีก็พุ่งเข้าใส่เย่ฟู่เทียนสามารถป้องกันการโจมตีคลื่นเสียงเส้นทางใหญ่ของเขาได้แต่เขาสามารถป้องกันการโจมตีที่ครอบงำของผนึกสวรรค์ที่คู่ควรได้หรือไม่ ผู้ฝึกตนของเมืองอาณาสวรรค์รู้สึกราวกับว่าท้องฟ้าถูกน้ำท่วมด้วยอัคระพวกเขาทั้งหมดตกอยู่ในความหวาดกลัวอย่างมากเมื่อร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านผู้ฝึกตนที่อ่อนแอกว่าบางคนรู้สึกอ่อนแอที่หัวเข่า การต่อสู้ระดับนี้น่ากลัวเกินไปเย่ฟู่เทียนและปรมาจารย์ภูเขาสามารถทำลายอาณาจักรได้อย่างง่ายดายด้วยการโจมตี อย่างไรก็ตามเย่ฟู่เทียนได้บรรลุถึงระดับการฝึกฝนเช่นนี้แล้ว เทพเย่ซึ่งอาณาจักรอาณาสวรรค์วางศรัทธาไว้สามารถป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้หรือไม่ ถ้าเขาทำไม่ได้เมืองอาณาสวรรค์น่าจะถูกทำลาย ผู้ฝึกตนบางคนคิดว่าเนื่องจากเทพเย่เลือกที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ของเขาแบบตัวต่อตัวเขาย่อมมั่นใจว่าเขาจะสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้อย่างแน่นอนพวกเขายึดมั่นในศรัทธาขณะมองดูสนามรบในท้องฟ้า แสงสว่างของพระพุทธเจ้าก็สว่างไสวพระพุทธรูป 1,000 องค์ปรากฏขึ้นข้างเย่ฟู่เทียนทุกคนท่องบทสวดพร้อมกันขณะส่งฝ่ามือมหาไวโรจนะพร้อมกันนั้นก็มีพระพุทธรูปโบราณที่สง่างามและศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นฝ่ามือมหาไวโรจนะที่ปลดปล่อยโดยพระพุทธเจ้า 1,000 เขามารวมกันเป็นฝ่ามือขนาดมหึมาแห่งมหาไวโรจนะฝ่ามือพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าชนกับผนึกคู่ควรแห่งสวรรค์ที่เคลื่อนลงมา สวรรค์และโลกดูเหมือนจะพังทลาย รอยร้าวปรากฏขึ้นบนผนึกคู่ควรกับสวรรค์มันแตกออกจากคลื่นกระแทกฝ่ามือมหาไวโรจน์ดันขึ้นต่อไปมันครอบงำอย่างมาก ในอาณาเขตภูเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องประกายและผนึกคู่ควรแห่งสวรรค์อีกอันลงมาบดบังโลกมันพุ่งชนฝ่ามือมหาไวโรจน์ตามมาด้วยยศตราประทับที่3และ4ราวกับว่าอยู่ภายในอาณาเขตภูเขาศักตราประทับแห่งสวรรค์สามารถส่งออกไปได้ไม่รู้จบจนกว่าทุกอย่างภายในอาณาเขตจะถูกทำลาย เสียงของพระพุทธเจ้าดังขึ้นขณะที่เย่ฟู่เทียนท่องหกพยางค์แห่งความจริงพลังของพระพุทธเจ้าก็แข็งแกร่งขึ้นทันทีพระพุทธเจ้า 1,000 องค์ปรากฏตามสถานที่ต่างๆในเวลาเดียวกันพวกเขาก็กางแขนออกและส่งฝ่ามือมหาไวโรจน์ออกไปซึ่งสกัดกั้นคลื่นที่ไร้ขอบเขตของอักขระคู่ควรแห่งสวรรค์ ในเวลาเดียวกันร่างที่แท้จริงของเย่ฟู่เทียนก็โผล่ออกมาจากร่างของพระพุทธเจ้าแสงสว่างที่แผดเผาออกมาจากร่างกายของเขา เย่ฟู่เทียนยื่นมือออกไปและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็หมุนรอบตัวเขาภายในอาณาเขตเส้นทางใหญ่ดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นดาบศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ส่งเสียงคำรามขณะฉายรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้มองไม่เห็นพลังทำลายเส้นทางที่เล็ดลอดออกมาจากดาบแต่ละเล่มพวกเขามหึมาและให้ความรู้สึกถึงพลังพวกเขายังมีเจตจำนงทำลายล้างที่สามารถฉีกพื้นที่ออกจากกัน เย่ฟู่เทียนแหงนมองท้องฟ้าและดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนก็ยิงออกไปพร้อมกันโดยไม่สนใจระยะห่างระหว่างเขากับคู่ต่อสู้ ปัง ดาบศักดิ์สิทธิ์ฟาดลงบนผนึกคู่ควรแห่งสวรรค์ที่ตกลงมาตามด้วยดาบที่สองและดาบที่สามดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนที่ผ่าผนึกคู่ควรกับสวรรค์ ในเวลาเดียวกันเย่ฟู่เทียนเองก็ดูเหมือนจะกลายเป็นดาบเขาไม่สามารถทำลายได้และสามารถเจาะทะลุทุกสิ่งได้เขาเป็นศูนย์รวมของการเป็นนักดาบ หรืออาจกล่าวได้ว่าปัจจุบันเขาเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ บูม ลำแสงส่องประกายราวกับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เคลื่อนที่ข้ามอวกาศและทะลุผนึกคู่ควรกับสวรรค์ จากนั้นมันก็กระทบกับอาณาเขตภูเขาศักดิ์ซึ่งสูงในท้องฟ้าดาบแทงเข้าไปในบริเวณที่ใบหน้าของปรมาจารย์เขาอยู่ทำให้เกิดเสียงทึมๆในแคว้นเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ตามด้วยดาบที่สองและดาบที่สามดาบนับไม่ถ้วนตามหลังและฟาดไปยังส่วนต่างๆของอาณาเขตภูเขาศักดิ์ อาณาเขตภูเขาศักดิ์เต็มไปด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ลำแสงแห่งการทำลายล้างแผ่ซ่านออกมาทำให้เกิดรอยแยกบนภูเขาศักดิ์แสงจะส่องผ่านรอยร้าว ใบหน้าของปรมาจารย์ภูเขาที่คู่ควรกับสวรรค์ปรากฏบนกำแพงของอาณาเขตเขาเปิดเผยการแสดงออกที่น่าสะพรึงกลัวเขาไม่ได้มีอำนาจเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแทนตอนนี้เขาอยู่ในความตื่นตระหนก บูม บูม รอยแยกบนอาณาเขตของภูเขาศักดิ์สิทธิ์แพร่กระจายอย่างต่อเนื่องและแคว้นก็เริ่มพังทลายรอยแยกนับไม่ถ้วนถูกส่องสว่างในเวลาเดียวกันจากนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าก็เปล่งออกมาแคว้นถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ปรากฏว่าท้องฟ้าแตกเป็นเสี่ยงๆในไม่ช้าพื้นที่เหนือเมืองอานัสสวรรค์ก็ฟื้นคืนความสงบเมฆลอยไปอย่างเกียจคร้านในท้องฟ้าผู้ฝึกตนไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่กดดันพวกเขาอีกต่อไปไม่พบภาพเงาของปรมาจารย์ภูเขาเช่นกัน เย่ฟู่เทียนเพียงลำพังยังคงยืนอยู่กลางอากาศด้วยผมสีขาวและเสื้อคลุมสีขาวเขาก็ดูมีรัศมี ปรมาจารย์แห่งภูเขาคู่ควรกับสวรรค์ได้พินาศแล้ว ผู้ฝึกตนที่ได้รับความทุกข์ทรมานจากพระเจ้าถึง2 ครั้งจากเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้เสียชีวิตด้วยน้ำมือของเย่ฟู่เทียน ใจของผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากแคว้นศักดิษฐ์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพวกเขาอดไม่ได้ที่จะหลบหนีพวกเขาพุ่งไปในทิศทางที่ต่างกันอย่างไรก็ตามลำแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องลงมาที่พวกเขาทันทีแม้จะอยู่ห่างจากเย่ฟู่เทียนแสงศักดิ์สิทธิ์ส่องผ่านพวกเขาทำให้พวกเขาหยุดในเส้นทางของพวกเขา หลังจากเปิดเผยความสามารถที่แท้จริงของเขาเย่ฟู่เทียนสามารถฆ่าผู้ฝึกตนที่มีความทุกข์ยากได้ด้วยการสะบัดข้อมือของเขา